ป่ะเนาะ ชุดพิเศษนะมีกะหล่ำปีโหระพาผักชีฝรั่งอะไรนี้
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมารับออเดอร์นะคะ
เออเดี๋ยวเธอสั่งไปก่อนนะเดี๋ยวฉันมาแป๊บนึง เออ งั้นเดี๋ยวสั่งไปก่อนนะเดี๋ยวฉันไปดูก่อน เอาเปล่าเลยนะ สั่งอะไรดีเอ่ยเรา เป็นไรอะไหม
ไม่เป็นไรหรอกคง เครียดจากการสอบมั้ง สั่งอะไรกินดีกว่าปะ
ไหม ฉันว่าเธอไปหาหมอดีกว่านะ
ไม่เป็นไรหรอกฉัน ไม่ได้เป็นอะไรมากเดี๋ยวกินอะไรก็คงหายแล้วล่ะ
ไปหาหมอแหละดีแล้วมีอะไรจะได้แก้ไขทันไงล่ะ
ฉันไม่อยากไปหาหมอ ที่บังคับฉันเลยนะ ฉันกลัว
เธอมีอะไรอะไหม เธอบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไหมมีอะไรบางอย่างผิดปกติ
มีอะไรไหม
รอบเดือนไหมไม่มา2 เดือนแล้ว
ไหม อย่าเพิ่งตกใจนะ มันอาจจะมีอะไรผิดพลาดก็ได้ ฉันว่านะ เธอไปหาหมอตรวจดูให้แน่ใจอีกทีดีกว่านะ
ไม่เอา ฉันอาย
ไม่ต้องอายนะไหม เพราะว่าหมอที่ฉันจะพาเธอไปอ่ะเป็นน้าแท้ๆของฉันเอง รับรองนะไม่มีใครรู้เด็ดขาด
แต่ถ้าเกิดว่าฉันท้องขึ้นมาจริงๆอ่ะฉันจะทำยังไงอ่ะสุดตา ฉันจะทำยังไงอ่ะ
อย่าคิดมากนะไหม เธอทำใจให้สบาย มันอาจจะไม่มีอะไรเลวร้ายอย่างที่เธอคิดก็ได้ ผลการตรวจเป็นไงคะนะ
ท้องหรือเปล่า
เธอไม่กลับไปอยู่บ้านฉันจริงๆหรอไหม งั้นให้ฉันมาอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนนะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องได้ยังไงอะไหม ฉันปล่อยเธออยู่คนเดียวแบบนี้ไม่ได้หรอก
ฉันบอกว่าไม่ต้องก็คือไม่ต้อง
ไหม
ฉันเกลียดมัน มันทำลายชีวิตฉัน ฉันจะทำลายเลือดเร็วๆของมัน
เธอคิดจะทำอะไรอะไหม
เธอกลับไปได้เลย
ไหมเธอบอกฉันนะเธอคิดจะทำอะไร
ฉันบอกให้เธอกลับไปไงพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ไหม
กลับไปไงฉันบอก
ไหม ไหม
ไปกลับไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย
ไหม ไหมเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะคิดจะทำอะไรอะ
ฉันบอกให้เธอกลับไปไง
ไหม
ขอฉันอยู่คนเดียวได้เลย อย่ามายุ่งกับฉันเลย
เปรียบตัวฉันรุนแรงเหมือนไฟ รอวันลุกไหม้ดังเพลงสุมใจ ใจยังคงร้อนรนเหมือนกายถูกแผดเผา แต่ฉันยังคอยหาใจยังคง
ฮัลโหล
ยาย รีบมาที่บ้านไหมหน่อยสิ
ตอนนี้ไหมอยู่ไหนล่ะลูก
อยู่ในห้องอะค่ะอาละวาดเนี่ยไล่ตาออกมานอกห้องอะให้เด็กเฝ้าอยู่ค่ะตอนเนี้ย
เออดี เฝ้าเพื่อนไว้อย่างนั้นน่ะดีแล้วล่ะลูก ประเดี๋ยวคนขับรถกลับมายายจะรีบไปทันทีเลย
ยายคะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ
คุณสุตาคะ หนูเอาอาหารกลางวันไปให้คุณไหมดีๆค่ะ คุณไหมแกอาละวาดอ่ะขว้างสัตว์อาหารใส่หนูหมดเลยอะค่ะ เนี่ยเลอะหมดเลยค่ะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าปะ
ค่ะ
เธอกินยาอะไรอะไหม นี่เธอกินเข้าไปได้ยังไงอะ ยานี้มันอันตรายกับเด็กในท้องมากเลยนะ
ช่างมันสิ ให้มันตายไปเลยก็ยิ่งดี
มันบาปนะไหม และอย่างเด็กในท้องก็ไม่รู้เรื่องเลยเธอไม่ควรจะไปลงโทษกับเด็กในท้องนะ
แล้วทำไมฉันจะทำไม่ได้อ่ะก็ฉันเกลียดพวกมันอ่ะ นี่ฉันก็จะทำแท้งด้วย
เธอจะบ้าไปแล้วเหรอไหมมันอันตรายมากนะ
แล้วเธอคิดว่าฉันจะยอมอุ้มท้องโดยปล่อยให้เด็กในท้องฉันเรียกฉันแล้วว่าพ่ออย่างนั้นเหรอ มันถึงเวลาที่ฉันจะต้องแก้แค้นให้สาสมกับที่มันทำลายชีวิตของฉัน ทำลายครอบครัวของฉัน ฉันจะทำลายชีวิตลูกของมันด้วยมือของฉันเอง
แล้วเธอไม่คิดบ้างเหรอว่าเด็กในท้องนั่นก็ลูกของเธอเหมือนกันน่ะ เธอใจร้ายมากเลยนะไหม